สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแก้มือเกม Evade ชื่อว่า Evade หรือเปล่าเพราะว่าในคอมเมนต์นี่น้องพิมพ์บอกว่าพี่เกมนี้ชื่อ Evade ชื่อแปลกนะเนี่ยโอเคและน้องเขาก็ได้พิมพ์ความรู้ให้พี่พี่ถ้ากดปุ่มสีเขียวเพื่อนสามารถอุ้มพี่ได้และถ้าหากพี่อุ้มคนอื่นพี่ต้องกดตัว Q โอเคตอนที่พี่เล่นครั้งแรกพี่ไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพี่จะมาแก้มือเทพการหนีอยู่แล้วปะเราไปเล่นกันเลยโอเคมีคนเลือกด่านนี้ด่านนี้เยอะโอเคปะเราเลือกเหมือนกันรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยมันจะสว่างมากๆแล้วคนที่เลือกด่านนี้ดูดิระดับยากเป็นเขาวงกตไม่เอาเอาธรรมดาก็พอมานับถอยหลังนับถอยหลังอยู่ใช่โอ้ยน้องคนนี้น่ารักจังสงสัยเขาตุ๋ยมาแล้วเพราะว่าดูจากวงแหวนบนหัวเขาสิโอ้โอ้น่ารักอุ้ยอุ้ยเขาเขาหนีไปแล้วอ่ะเจอผู้ชายไปด้วยเขาเล่นไม่เป็นนะตัวเองสอนเขาเล่นหน่อยหายไปไหนแล้วสอนเขาเล่นหน่อยตัวเองอยู่ไหนสอนเขาเล่นหน่อยอ้อยอ้อยอ้อยสอนเขาเล่นหน่อยเนาะเนาะนะนะเสียงเสียงอะไรเสียงเสียงอะไรไม่รู้มาเราจะตามผู้ชายคนนี้ไปรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเราจะสามารถฝากชีวิตไว้ได้อุ้ยตกร่วงร่วงขึ้นไปด้วยขึ้นไปด้วยโอ้ผู้ชายหายนี่ดนตรีเศร้ามาทันทีเลยเหมือนกับว่าเพื่อนเราจะตุยหากุญแจหากุญแจกุญแจอะไรเอ่ยเพื่อนเราตุยว้าว้าอะไรอ่ะกดตัวนี้ใช่ไหมให้มันขึ้นสีเขียวผู้ชายโอ้ยผู้ชายอุ้มโอ้รู้งี้นะไปใส่ชุดใหม่ซะดีกว่าดูชุดสิผู้ชายผู้ชายโอ้ยผู้ชายอุ้มทำไมมันวิ่งเร็วไม่ได้วะเนี่ยช่ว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 ยยังไงอะอือหากุญแจหากุญแจ มันมาแล้วทุกคน ไอ้กรอบรูปผี เอ้ย อย่าบอกนะว่ามันขึ้นมาได้ มันขึ้นมาได้ โอ้ย เราจะเอ้ย บ้าเอ้ย รู้งี้นะ วิ่งอ้อมแล้วดีกว่า หน้าตาอัปลักษณ์แล้วยัง เออเออ เอ๊ะ ได้ยินเสียงคนซดน้ำ มันต้องหากุญแจ แล้วกุญแจอยู่ไหนทุกคน อย่าบอกนะว่าเรา เรา เราตาย ผู้ชายรอดไหม ผู้ชายน่าจะรอดนะทุกคน โอเค อันนี้ก็คือ รอบที่สองใช่ไหม น่าจะใช่ โอ้แย่แล้ว ผู้ชายหาย อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ ใช่แน่ๆ ใช่แน่ๆเลย ผู้ชายคนนั้น
Sixty-four bits.
เฮ้ย เฮ้ย
thirty-two bits.
เฮ้ย เฮ้ยผู้ชาย
sixteen bits. eight bits.
ผู้ชาย
four bits. two bits. one bit.
ผู้ชายไม่รอด โอ้ย ผู้ชายไม่รอด
Sixty-four bits.
เฮ้ย ผู้ชายไม่รอดแล้วกดอุ้มตัวอะไรอ่ะ
thirty-two bits. sixteen bits. eight bits.
อ้าย
four bits. two bits. one bit. sixteen bits. eight bits. four bits. two bits.
น่ารัก แล้ว โอเค โอเค อุ้ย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 เรา เรากดอุ้มก็คือ ตัวอะไรตัว E ใช่ไหม
Sixty-four bits.
เฮ้ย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 
thirty-two bits. sixteen bits. eight bits. four bits.
เฮ้ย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 
two
เราจะไม่ตุยอีกรอบ เราจะไม่ตุยอีกรอบ ใช่มันวิ่งตามเราใช่ไหม
Sixty-four bits.
ใช่มันวิ่งตามเราใช่ไหม
thirty-two bits.
ใช่ ใช่หนีไป
sixteen bits. eight bits. Sixty-four bits.
เฮ้ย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  ผู้ชาย ผู้ชายตุยยัง เออผู้ชายตุย ผู้ชายตุย เขาตุยอยู่ไหน ยัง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 ไม่ตุยยังไม่ตุย แหมเรานี่มัน โอ้พี่อันเขาไม่ดูคลิปแล้วหรอก เออ อันนี้มันแค่เป็นมุกไม่อะไรจริงจังมากมาย โอเคไอตัวนั้นไล่ตามผู้ชายคนนั้นไปแล้ว นี่ไงแบบความสัมพันธ์แล้วความผูกพันมันเกิดจากการช่วยเหลือกันแบบนี้อ่ะทุกคน ดีดีตามตามตาม ตามอุ้ยฮะ ฮะ เราชนเขาเหรอ ขอโทษ มีการแอคด้วยนะ เริ่มเกลียดแล้ว ถ้าหากเขาไม่แอคนี่แบบ เอ๊ะ คือ เฮ้ย เฮ้ย ทำได้ไง อ้าว ทำไมขึ้นได้ ทำไมขึ้นได้ อะไรก่อน ฉันยังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย อะไรลอนลอนยา อย่านะ อย่านะ อย่า อืม อย่าอยู่ใกล้กัน อ้าว อีกแล้ว โดนชนอีกแล้ว หากุญแจ ใช่สิ ก็หล่อน น่ะ
Do the roar.
สวยกว่านี่ เออ
Do the roar. Do the roar.
มันมาแล้ว
Do the roar.
เออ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 
Do the roar.
รอดแล้ว อะไร ดูเขาลาก เพื่อน
Do the roar.
เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเพื่อนตายตรงไหนก็ ดูหัวกะโหลกนี้เหรอ หอยหอยหอย หอยโอ้
Do the roar.
อ่ะ ช่วยด้วย เออเพื่อน ไม่เป็นไรนะ เราสองคนจะจูงมือกัน ตา ย
Do the roar.
ออกไปฉันจะรอดคนเดียว โดนผู้ชายมาช่วยอีกแล้วทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เห็นไหมเขาเลือกฉัน ใช่ไปขึ้นเป็นรูปหัวกะโหลกไหมทุกคน พี่มักจะหลงทางแล้วก็ไปผิดทาง รูปหัวกะโหลกชี้ขึ้นข้างบนชี้ลงข้างล่างอะไร ตาย
Got a bucket of chicken.
เอ๊ะไม่นะ
Pop quiz. How long does it take to beat a moron to death?
เขาไล่ เราหรือเปล่า ไม่ใช่
Got a bucket of chicken.
เฮ้ย เอ้ย คนนั้นตุย ถ้าขึ้นว่าได้นี่หมายความว่าอะไรนะทุกคน โอเคมา เรารอดมา เออ กี่ตาแล้ววะจำไม่ได้ ประมาณสองตา โอเค โอเคค่ะ ถ้าอยากให้พี่เล่นเกมนี้อีกก็ฝากคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ พี่ก็ไม่ค่อยมาเล่นเกมนี้เท่าไหร่ ก็เห็นน้องๆอยากให้พี่เล่นแล้วก็เพื่อนหาย โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย